บ้านพักบ้านพักหมาครับ ฝรั่งนะนู่น ลงทุนซื้อที่นะ เป็นหมาแบบ หมาจรจัดหรือเปล่าครับเขาจะมารวมกันไว้ตรงนี้นะ ฝรั่งครับใจบุญครับ นี่ ป๋าคุมเองเลยนะ จะเป็นงานอะไรก็ช่างครับ ป๋าจะคุมคุณภาพเองนะ นี่ป๋าเด่นนะ นี่ เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอาวันนี้เรา เสร็จงานกลบสระคิลลิ่งแล้วเรามารับงาน นี่นะ ทำเป็นที่อยู่หมานะ บ้านหมาครับ ไปดูเขาทำยังไงกันก็ไม่เคยเห็นกันนะเพิ่งย้ายมาลงครับ มีงานปากบ่อคันหนึ่งนะ รถเสียเป้ยครับน้องเปิ้ลขับนะ เอ๊ะมีสระมีสระให้หมาเล่นน้ำด้วย โอ้ วัน โอ้ ทำสวยแท้ยวน <laughs> เออ เอ้ยเด็กกล้าครับ โอ้กันชนยับหมดละ โอ้ขุดสวยแล้วเนาะ ลึกสองเมตร นี่ฟ้าเด่นรับงานนะ บ้านพักบ้านพักหมาครับ ฝรั่งนะนู่น จะได้ป่าเลยครับ ลงทุนซื้อที่นะ เป็นหมาแบบ หมาจรจัดหรือเปล่าครับเขาจะมารวมกันไว้ตรงนี้นะ ฝรั่งครับใจบุญครับ มีสระเล่นน้ำด้วยนะ เดี๋ยวไปดูที่เท เขาไม่ตังครับ ใจบุญได้นะ เราจะบุญไม่มีตังก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ถอยเทเลยนะ อ้าว นี่นะ ส่วนอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ กดติดตังจะทำอะไรก็ได้ครับนี่ อ้าวยก ยกอ่ะ นี่ ป๋าคุมเองเลยนะ จะเป็นงานอะไรก็ช่างครับ ป๋าจะคุมคุณภาพเองนะ นี่ป๋าเด่นนะ นี่ ต้นไม้นั่นจะเอาลงไหมเนี่ย เป็นที่มีโฉนดนะครับ โอ้ดินแดงสวยเลย ดินแดงสวยเลย อ่า ไม่มีอะไรถ่ายแล้ววันนี้อ๊อดดั้มซิ่งรีวิว รีวิวบ้านหมานะ โอ้จับ งานนี้ <laughs> งานนี้ยับ เราไม่ไม่ไม่อะไรครับรับหมดนะ พูดเล่นนะครับ สนุกสนาน ขอให้เป็นงานเรารับผิดชอบหมดครับ ป๋าเด่นไม่เกี่ยงนะ ไม่เกี่ยงไม่หนี มาให้ดีใจไปให้คิดถึงครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับ เดินออกจากงานอย่างสง่างามนะทีมงานป๋าเด่นเรา ไม่มีทิ้งงานครับ อ้าวเต็มแล้ว อ่า เอาไป วึด โอ้ โอ้ ล่วง ว้าว โอ้เอียงอยู่นะ <laughs> สนานวันไหวครับ ไม่ สายแบกกระแทกท้าย <coughs> ไหนดู โอ้ โอ้ ละลาย ลบก่อนคุณคุณ แต่หน้าดินสวยนะ วาบ เป็นดินทรายแดงๆเลยนะ ว้าว โอ้ ดินแห้งดีนะ เอาวันนี้รีวิวบ้านหมาครับ บ้านหมาจริงๆนะ มีโอกาสที่จะมาถ่ายตอนเสร็จให้ดู ตอนเขาเอาหมามาปล่อยแล้วเป็นหมาจรจัดครับสุนัขจรจัดนะ ฝรั่งใจบุญครับ ทุ่มทุนสร้างเลยนะ มีสระว่ายน้ำครับ มีสระให้เล่นน้ำอย่างดีเลย ว่า อีกสักหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ มาดู ดูน้องเปิ้ลถอย ถอยเทนะ เอ้สามชา สามชาสามชา เอาฝาครอบใหม่นะ เอ้ โอ้ ลาดลงกันเลย เรียบร้อยดีครับ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ